ทริปนี้ของท่านนายกเนี่ย ไม่ได้ไปแค่ฮ่องกงนะท่านนายกไปเยือนหนึ่งเขตบริหารพิเศษคือฮ่องกง กับอีกสามประเทศ ก็เดินทางท่านนายกเดินทางวันอาทิตย์ที่แปดนี้แล้วจะกลับถึงเมืองไทยวันพฤหัสที่สิบสอง เริ่มต้นด้วยการไปฮ่องกงก่อนเพราะฮ่องกงเนี่ยวันที่เก้านะครับวันจันทร์ที่เก้า ตุลาคม ในฮ่องกงจะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนฮ่องกง ครั้งที่ครั้งที่สองนะครับก็เป็น เป็นเหมือนเป็นอีเวนต์ใหญ่ ท่านนายกก็จะไปร่วมประชุมภายใต้การเชิญของผู้บริหารสูงสุดของเขตบริหารพิเศษฮ่องกงคือนายจอห์นลีคาชิว จอห์นลีเนี่ยท่านท่านผู้บริหารสูงสุดของเกาะฮ่องกง ก็ได้เชิญนักธุรกิจนักลงทุน ผู้ประกอบการของฮ่องกงนะครับให้ได้มีโอกาสพบกับท่านนายก เพื่ออะไรฮะเพื่อวัตถุประสงค์ของไทยก็คือหนึ่ง ฮ่องกงเนี่ยนะครับ เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ เขาเจริญมากในเรื่อง digital economy ธุรกิจดิจิทัล ธุรกิจประเภทที่เป็นเขาเรียกอะไรฮะฟินเทค เป็นสถาบันการเงินขนาดเล็กเพื่อปล่อยกู้ให้รายย่อย ถ้าเกิดเกิดในเมืองไทยก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนรายเล็กรายน้อยคนเล็กคนน้อยนะครับพวก virtual bank ธนาคารที่ไม่ต้องมีสาขานะครับรวมทั้งเรื่อง biochemical ที่ฮ่องกงก็ดี นักลงทุนที่พร้อมจะมาลงทุนในเมืองไทย ก็เล็งเมืองไทยเยอะนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขตเศรษฐกิจที่เขาเรียกว่า Great Bay Area จี บี เอ เนี่ยซึ่งหมายถึง เวิร์งตรงที่ฮ่องกง มาเก๊าแล้วก็กวางตุ้ง ตรงเนี้ยเขตเศรษฐกิจมันคล้ายๆกับ อี อี ซี บ้านเรา ท่านนายกจะไปจับมาเชื่อมกันเป็นกรณีพิเศษ นะครับเพราะฉะนั้น การไปฮ่องกงเที่ยวนี้ ไปเพื่อแสดงให้ ให้ฮ่องกงเชื่อมั่นในเสถียรภาพรัฐบาล และมั่นใจในนโยบายของรัฐบาลไทย แล้วก็ให้เกิดความมั่นใจว่า นักลงทุน ถ้าต้องการมาลงทุนในเมืองไทยประเทศไทยมีความพร้อม ที่จะอำนวยความสะดวกด้วยเงื่อนไขพิเศษเงื่อนไขจาก บี โอ ไอ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ การลงทุนเนี่ยประเทศไทยพร้อม เราไปประกาศตัวอย่างนั้นซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์มากและคนฮ่องกงเนี่ยกำลังซื้อสูงนะครับในเชิงการท่องเที่ยวเนี่ย คนฮ่องกงเป็นเป็นคนที่มาเที่ยวเมืองไทยซ้ำบ่อยที่สุดคนประเทศอื่นมาบางทีมาแล้วหายไปเลยแต่ฮ่องกงมาแล้วมาอีกนะครับและในฮ่องกงมีคนไทยทำหากินอยู่ สามหมื่น คน เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่สำคัญ เสร็จภารกิจจากฮ่องกงแล้วเนี่ยวันที่สิบนายกบินเข้าบรูไน ดารุสลามนะครับ เข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งแห่งบรูไนนะครับ บรูไนเนี่ยเป็นกำลังซื้อยิ่งสูงกว่าฮ่องกงเข้าไปอีกประเทศเศรษฐีเล็กแต่เศรษฐี แล้วก็บรูไนมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับประเทศไทยในทุกระดับชั้น โดยเฉพาะราชวงศ์กับราชวงศ์เพราะฉะนั้น ท่านนายกก็ต้องการไปไปคารวะไปเปิดตัวนะครับหลังจากไปกัมพูชามาแล้ว เสร็จจากบรูไนก็ไปที่สิงคโปร์ นะครับสิงคโปร์ก็เป็นวันที่สิบเอ็ด สิงคโปร์เป็นเกาะเล็กก็จริงแต่เศรษฐกิจแข็งแรงมาก สิงคโปร์ในแง่ของ การลงทุนในเมืองไทยในอาเซียนด้วยกัน สิงคโปร์เบอร์หนึ่ง เอาเงินเข้ามาลงทุนเมืองไทยมากที่สุด และเป็นคู่ค้าสำคัญของเมืองไทย สิงคโปร์นี้สนใจจะทำอะไรกับเรารู้ไหมฮะ เขาสนใจที่จะดีลกับเราเรื่อง digital economy แล้วก็ green economy เขาสนใจเรื่องพลังงานสะอาด เขาสนใจมากๆที่จะมาร่วมมือร่วมทุนกับไทย ยิ่งเขาได้ยินว่าท่านนายกไปนิวยอร์กนะครับ เขาเห็นเมืองไทยเราท่านนายกไปที่นิวยอร์กประกาศว่าเราจะทำ Green Finance ใช่ไหมครับ เราจะเน้นการลงทุนเพื่อความยั่งยืน ซึ่งมันสอดคล้องกับเขาพอดี เขาก็อยากจะมาจับคู่กับเราอันนี้จะได้ประโยชน์มากๆท่านนายกจะเจอกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ แล้วก็สุดท้ายวันที่สิบสองท่านนายกก็จะบินเข้า มาเลเซีย มาเลเซียเนี่ยท่านนายกก็นอกจากจะพบผู้นำมาเลเซียแล้วยังจะเข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียด้วย ประเทศมาเลเซียเนี่ยสำคัญกับประเทศไทยยังไงรู้ไหมครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้ว ในในช่วงที่นักท่องเที่ยวจากจีนขาใหญ่ ไม่ค่อยได้มาเมืองไทย มาเลเซียขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวมาเลเข้ามาเที่ยวไทยล้านเก้าแสนห้าหมื่นคน หมายเลขหนึ่งเลยนะครับเหนือกว่าทุกประเทศและในแง่การค้ากันเนี่ย ในระดับประเทศไทยค้ากับทั่วโลกเนี่ยมาเลเซียนี่อันดับสี่นะครับ รองจากจีน สหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็มามาเลเซียเลยเพราะฉะนั้นมาเลเซียนี่มีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจกับเราสูงมาก การค้าชายแดนขอบ ขอบขันธเสมานี่ทุกด่านรวมกัน มาเลเซียแชร์ไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เที่ยวนี้ท่านนายกเดินทางไปทริปสี่วันแน่นเอียดสามประเทศหนึ่ง หนึ่งเขตบริหารพิเศษเนี่ย ผมเชื่อมั่นนะครับว่า เที่ยวนี้ท่านนายกจะกลับมาพร้อมกับ โอกาสทางเศรษฐกิจอันยิ่งใหญ่ และกลับมาพร้อมกับความสัมพันธ์ที่กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นระหว่างราชอาณาจักรไทยกับประเทศทั้งสามและเขตพิเศษฮ่องกง